เขาฝากไพ่มาบอกคำนี้กับคุณ ขอไพ่เปิดคำพูดของเขาทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ เจ็ดเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหนึ่งไม้พลังงานของคนธาตุไฟแล้วก็ The Empress นะคะพลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ พลังงานสวยมากๆนะคะ จิตใจดีมองโลกในแง่ดี มีความสุขกับตัวเอง มีกำลังใจที่ดี มีความขยัน มีความอดทน เรียนรู้ไว อ่านใจคนอื่นเก่ง อยู่กับปัจจุบัน ไหวพริบดีนะคะ ทันคน ทันเกม พลังงานที่ขึ้นมาแทบจะไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรเลยนะคะ ชีวิตผ่านพ้นมาแต่ละช่วงแบบผ่านมาได้แบบผ่านฉลุยเลย แทบจะไม่มีอะไรที่ติดขัดเลยนะคะ อาจจะเพราะมาจากครอบครัวที่ดี ปัญหาอะไรไม่ค่อยมี มีความเข้าใจ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมากๆ มีพลังงานบวกในตัวเองเยอะมากๆด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าใครที่ฝากไพ่มาบอกข้อความกับคุณนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อย คนที่ฝากไพ่มาบอกข้อความกับคุณ เก้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู หกถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก สองดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภ Strength พลังงานของคนราศีสิงห์ มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ คนธาตุลม ราศีพฤษภนะคะ บุคลิกใกล้เคียงกันมากๆ ใจดี ใจเย็น เห็นอกเห็นใจนะคะ ประนีประนอม ไม่ชอบการทะเลาะ ไม่ชอบการปะทะ ไม่โมโห ไม่โวยวาย อ่อนโยนจริงใจ เก็บเนื้อเก็บตัว หวงแหนตัวเองพอสมควรนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรจะต้องมีการคิด มีการวางแผนก่อนเสมอ แล้วคุณทั้งคู่เป็นคนที่อยู่กับปัจจุบันทั้งคู่ เข้าใจสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ทั้งคู่เลยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาฝากข้อความอะไรมาให้กับคุณนะคะ คนคนนี้เขาฝากข้อความอะไรมาให้กับคุณ มีความสุขกับตัวเองนะคะ มีเสน่ห์ มีความรักนะคะ รักตัวเองนะคะ ความเครียด ความกังวล ว้าวุ่นใจ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะ ปกป้องดูแลนะคะ มั่นคงนะคะ เป็นห่วง แล้วก็อยากเดินทางมาหานะคะ ส่งความคิดถึงมาให้ตลอดนะคะ หากว่าตอนนี้คุณมีคนที่อยู่ในใจ ความรักค่อนข้างดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหา ไม่ได้มีอุปสรรคอะไร รู้จักกันมานานแล้วนะคะ แล้วก็เรียนรู้กันมา ปรับปรุงปรับใจกันมา ค่อนข้างจะเข้าใจกันและกันมากๆนะคะ เป็นรักต่างวัยด้วย อยู่ห่างไกลกันด้วย พลังงานของเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้ เป็นคนที่ไม่เก่งความรัก เป็นคนรักใครยาก เวลาที่รักใครก็คือ รักจริง รักคนเดียว อาจจะไม่ได้หวานมาก แต่ก็มีความห่วงใย มีความผูกพันที่ส่งมาให้กันเสมอนะคะ พูดคุยปรึกษากันทุกเรื่อง เป็นคนที่ปิดกั้นตัวเองพอสมควร แล้วระหว่างคุณกับเขานะคะ ในตอนนี้เป็นรักทางไกลใช้การติดต่อสื่อสารผ่านช่องทางออนไลน์ ความรักอาจจะไม่ได้หวือหวามาก มีความเรียบง่ายพอสมควร อาจจะเพราะว่าคบกันมานานแล้ว รู้จักตัวตนของกันและกันด้วยนะคะ แต่ก็เป็นคนที่สำคัญที่สุดของกันและกันนะคะ ข้อความที่เขาฝากมาบอกกับคุณก็คือ คุณคือคนที่เขาเป็นห่วง คุณคือคนที่เขาคิดถึง อยากมาหา อยากมาพบเจอ ชีวิตของเขาตอนนี้มีแค่งานกับงาน แล้วก็มีแค่ความเป็นห่วงคุณ ความคิดถึงที่มีให้กับคุณนะคะ ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน อยากให้คุณอยู่สบาย พลังงานของ9เหรียญนะคะ อยากให้คุณอยู่สบาย คุณไม่ต้องทำงานก็ได้ เป็นแม่บ้าน เป็นพ่อบ้าน เป็นคนที่ดูแลครอบครัว แล้วเขาจะเป็นคนหาเงินมาให้คุณเองนั่นเอง มีความเป็นห่วง มีความว้าวุ่นใจ บางครั้งก็คิดถึง คิดถึงมากๆ คิดถึงจนทรมานนะคะ ชีวิตมีแค่งานกับงาน แล้วก็รอคอยวันที่จะมาพบมาเจอกับคุณแค่นั้น พลังงานของคุณทั้งคู่ไม่มีพลังของมือที่3หรือว่าคนอื่นเข้ามาเลย มีแค่ความห่างไกล แล้วก็มีแค่ความคิดถึง รอคอยกันและกัน คุณก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยเขา นับคืนนับวันรอ ต่างคนต่างรู้จักรู้ใจกันและกันนะคะ ไม่มีวอกแวก ไม่มีทะเลถลาย มีแค่ความคิดถึง มีแค่ความห่วงใยที่มีให้กัน ปิดตาล็อกตัวล็อกใจเลยนะคะ ในพลังงานของเขา มีแค่คุณเพียงคนเดียว แล้วก็แทบจะไม่ประสีประสาเกี่ยวกับความรัก ไม่ชอบการโกหก โกหกไม่เป็นนะคะ มีอะไรก็บอกตรงๆ เป็นคนที่โกหกไม่เนียน โกหกไม่เก่งด้วยนะคะ คุณจะรู้ทันเขา คุณจะรู้ใจเขา แล้วเขาก็เป็นคนที่ไม่มีอะไรที่จะต้องโกหกคุณด้วยนะคะ คนเดียวที่เขารัก คนเดียวที่เขาคิดถึง คนเดียวที่เขาอยากมาหา ก็คือคุณนั่นเอง คนเดียวที่เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างยอมเหนื่อยทุกวันนี้ ก็เพื่อคุณนั่นเองนะคะ คุณคือคนที่เขารัก นี่ก็คือคำพูดที่เขาฝากไพ่มาบอกกับคุณนะคะ